สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะฮะก็ไปกดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่นั่นได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราจะมาพูดถึงประเด็นหลังเกมนะครับที่เราบุกไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็เอาชนะได้3-1ด้วยกัน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้วก็ประเด็นหลังเกมรวมทั้งข่าวสารอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันดีกว่านะครับซึ่งเกมนี้เรา comeback ได้อีกแล้วนะครับโดนนำก่อนแล้วก็แซงมาชนะได้ซึ่งเรามาเริ่มกันนะครับ เรื่องของการจัดทัพนัดนี้ครับแมนยูมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีคาวานี่มีมาร์ซิยาวมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกมีกรีนวูดมีแม็กโทเมนีมีป็อกบามีวันวิซาก้าลินเดเลิฟแม็กควายแล้วก็อเล็กเตลิสแล้วก็ดีโน่มีการ rotation พอสมควรในเกมวันนี้นะครับก็ ผู้เล่นอย่างบรูโน่นะครับผู้เล่นอย่างบรูโน่ผู้เล่นอย่างในส่วนของแรดฟอร์ดก็พักไปนะครับมีตัวหลักบางรายต้องพักอะนะครับพูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้ นะครับก็โอเค มา ว่ากันนะครับเรื่องของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับในเกมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปประเด็นอื่นๆนะครับถ้าเกิดเสร็จในเรื่องของไทม์ไลน์นะครับ ก็เรื่องของการจัดทัพครับ ทางแมนยูเนี่ยก็มีการ rotation อย่างที่บอกกันไปนะครับเดเคอาเป็นตัวสำรองนะครับไม่มีรายชื่อนะครับแล้วก็เป็นดีโน่ขึ้นมาดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็มาปั้นเกมกรีนวูดมักซิยาวคาวานี่ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเปิดฉากมาเพียงแค่2นาทีแรกครับเจ้าบ้านนะครับก็คือเวสต์แฮมเนี่ยได้ลุ้นก่อน จากจังหวะที่ยารอดโบเว่นครับได้บอลในเขตโทษเลี้ยงเข้าซ้ายก่อนที่จะซัดไปฉลับแม็กโทนี ก่อนไปเข้าทางกับปาโปฟอร์นาลนะครับยิงเสาแรกแต่ว่าไปตรงตัวทางดีโน่ก่อนนะครับ แล้วก็นาทีที่9ครับเวสต์แฮมเนี่ยก็มาพลาดได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดายครับหลังจากที่ยารอดโบเว่นเนี่ย กดด้วยขวาส่งบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับและในนาทีที่18ครับเป็นโอกาสลุ้นหนแรกของแมนยูครับทางอารอนวันบิซาก้าเนี่ยปาดเข้ากลางให้กับมาร์ซิยาวครับกดด้วยขวานอกกรอบครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันยิงไปติดบล็อกทางแนวรับของ เวสต์แฮมแล้วก็ออกหลังไปนะครับแล้วก็นาทีที่31ครับเอเดอร์สันคาวานี่เนี่ยทำบอลเสียครับก็เป็นยารอดโบเว่นเนี่ยพาบอลจากครึ่งสนามครับขึ้นมาแล้วก็ครอสมาเสาไกลให้กับทางปาโปฟอร์นาลโคกเน้นๆครับเสาแรกแต่ว่าเข้าข้างตะข่ายไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ อีก4นาทีถัดมาครับแมนยูก็เกือบพลาดเสียประตูหลังจากดิแคนไรท์เนี่ยตัดบอลได้แล้วครับแล้วก็ออกขวาให้กับ ยารอดโบเว่นปาดเข้ากลางครับให้กับทางเซบาสเตียนอัลแลนะฮะจ่ายสั้นๆให้กับปาโบฟอร์นาวจิ้มเข้าไปชนเสาก่อนที่จะกระดอนเข้ามือดีนเฮนเดอร์สันนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่แมนยูเนี่ยโดนแบบว่าเฉียดไปเฉียดมาเนี่ยนะครับแมนยูก็มายิงเข้ากรอบครั้งแรกครับในนาทีที่36ครับเป็นจังหวะที่เมสันกรีนวูดเนี่ยไหลเข้ากลางให้กับปอบ็อกบาครับกดจากนอกกรอบครับแต่ว่าบอลเนี่ยพุ่งไปตรงตัวลูคัสฟาบิสกี้ผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมไปนะครับแล้วก็จนได้ครับนาทีที่38เนี่ยแมนยูก็โดนขึ้นนำจนได้ครับหรือว่าเจ้าบ้านเนี่ยมายิง 1-0 นะครับบอลเนี่ยจากลูกคอร์เนอร์ทางด้านซ้ายครับเป็นอารอนเคสเวลครับเปิดมาเสาแรกให้กับดีแคนไรท์โขกชงไปเสาไกลถึงโทมัสซูเชกนะครับแล้วก็ตามมาซ้ำแล้วก็เข้าไปนะครับแบบไม่เหลือเลยนะครับในจังหวะนั้นเวสต์แฮมขึ้นนำ 1-0 นะครับก็มาจากลูกคอร์เนอร์อีกแล้วนะครับลูกแบบด้านข้างอีกแล้วที่แมนยูประกบกันได้ไม่ดีนะครับแล้วก็ผู้เล่นของแมนยู ในจังหวะนั้นน่ะยืนอยู่ในกรอบน่ะหลายคนมากนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับจัดการกันได้ไม่ดีถัดมาครับอีกนาทีถัดมาเนี่ยเวสต์แฮมก็เกือบได้เมตที่2ครับนำห่างนะเกือบที่จะนำห่างได้ก็เป็นเซบาสเตียนอัลแลเนี่ยหลุดเดี่ยวเข้าไปก่อนที่จะดึงจังหวะจะยิงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ไปลื่นล้มเสียก่อนอย่างน่าเสียดายแล้วก็ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับนาทีที่44ครับแมนยูก็เกือบได้ลุ้นประตูตีเสมอจากอองตรีมาร์ซิยาลครับเล่นชิ่งกับอเล็กเตอริสนะฮะก่อนที่บอลเนี่ยมาเข้าเท้ามาร์ซิยาลแล้วก็ ทางมาร์ซิยาลเนี่ยมีการปั่นด้วยขวาเสาแรกแต่ว่ามันเบาเกินไปครับไปโดนฟาเบสกี้พุ่งปัดออกไปนะครับจบครึ่งแรก เวสต์แฮมนำแมนยู 1-0 นะครับกลับมาเล่นกันต่อครับช่วงครึ่งหลังครับโอเล่ก็มีการปรับทัพทันทีครับก็มีการส่งทั้งบรูโน่แล้วก็มาคาร์แรชฟอร์ดลงเล่นทดแทนคาวานี่แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันไปแล้วก็ในนาทีที่52เนี่ยทางเวสต์แฮมเจ้าบ้านเนี่ยก็พลาดที่จะได้ ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับก็คือเมตที่2อ่ะ บอลจากอันแลครับไหลออกขวาให้กับทางวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับเติมขึ้นมาก่อนที่จะปาดลูกเรียดครับไปเสาไกลให้กับยารอดโบเว่นพุ่งมาช้าแต่ว่าบอลเนี่ยมันก็เข้าข้างตะข่ายไปอย่างน่าเสียดายเลยในจังหวะนั้นครับ นาทีที่55ครับแมนยูเนี่ยทิ้งโอกาสทองที่จะไล่ตีเสมอออกไปครับหลังจากที่มีบอลโต้กลับแทงถึงแรดฟอร์ดที่หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปแล้วครับก่อนที่จะไหลเข้าทางให้กับสกอตแม็กโทมิเนจับก่อนหนึ่งจังหวะก่อนที่จะซัดเต็มแรงถากเสาออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับ แล้วก็นาทีที่60ต้นๆครับ แมนยูต้องเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายครับก็คือมาร์เซียลเล่นต่อไม่ไหวครับจนมีการเปลี่ยนฮวนมาต้าลงมานะครับแล้วก็พอนาทีที่65ครับทีมเยือนเนี่ยไล่ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จครับจากบอลยาวจากดีนเฮนเดอร์สันครับขนานเส้นถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสครับหลุดเข้าไปก่อนไหลเข้ากลางให้กับปาบ็อกบาวิ่งมาปั่นแล้วก็ มันเป็นการแบบปั่นโค้งๆแล้วก็เข้าไปเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับเป็นประตูตีเสมอ 1-1 นะครับของแมนยู อีก3นาทีถัดมาครับทาง เวสต์แฮมเนี่ยนะครับต้องมีการปวดหัวกันเลยครับเมื่อ Manchester United เนี่ยมาแซงขึ้นนำ 2-1 จากจังหวะที่บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยตอกส้นให้กับอเล็กเตอริสครอสไปนั่นหน้ากรอบเขตโทษถึงเมสันกรีนวูดนะฮะจับด้วยซ้ายแล้วก็วอลเล่ผ่านมือฟาบิสกี้เข้าไปแบบเฉียบขาดเลยฮะนะแล้วก็กลายเป็นแมนยูครับที่สร้างโอกาสได้ดีกว่าในนาทีที่ 72 ครับเกือบได้เม็ดที่ 3 หลังจากที่บรูโน่แทงบอลให้แรดฟอร์ดหลุดเข้าไปซัดชนเสานะครับแล้วก็ ต่อมาในนาทีที่ 78 เนี่ยนะครับไล่เลียงกับนาทีที่ 72 เลยครับเวลาใกล้เคียงกันแมนยูได้ลุ้นประตูแบบต่อเนื่อง นาทีที่ 78 ครับลูกทีมของโซชาก็คือแมนยูเนี่ยนะครับมาพังประตูที่ 3 นำห่างเป็น 3-1 นะครับจนได้ฮะจาก ที่ฮวนมาต้าเนี่ยแทงบอลให้กับแรดฟอร์ดหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปแล้วก็ชิปบอลผ่านตัวลูคัสฟาบิสกี้เข้าไปอย่างเหนือชั้นนะฮะจบเกมครับ แมนยูบุกมาแซงชนะเวสต์แฮมมาได้นะครับ3-1นะครับก็ทำสถิติชนะเกมนอกบ้าน 5 นัดรวดนะครับโอเคก็ตามนี้ในเรื่องของ ตารางคะแนนเนี่ยนะครับซึ่งตารางคะแนนล่าสุดของแมนยูนะครับเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยนะฮะก็มี 19 แต้มครับแข่งมา 10 เกมด้วยกันนะฮะ ก็แข่งน้อยกว่า chelsea นะ chelsea แข่งไป 11 ละแต่ว่าเราอยู่ 1 ใน 4 แล้วนะณเวลานี้ครับนะถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเป็นอย่างยิ่งนะครับก็นี่คือตารางคะแนนนะครับทีนี้เรามาเคาะ 8 ประเด็นหลังเกมแล้วกันนะครับ8ประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจเรื่องแรกครับสำหรับเรื่องแรกครับก็คือแรดฟอร์ดครับนัดนี้ก็ได้รับความชมไปครับทำประตูได้ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหรือว่าเป็นกำลังหลักในการเข้าโจมตีใส่เวสต์แฮมนะฮะในเกมนี้นะครับลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ช่วยพลิกเกมได้นะครับแล้วก็ ประเด็นที่2ครับก็คือเมสันกรีนวูดนะครับก็มาทำประตูได้ด้วยนะครับในเกมวันนี้ก็หวังว่าเจ้าหนูรายนี้จะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็เมสันกรีนวูดนั่นแหละนะครับซึ่ง นัดนี้กรีนวูดยิงได้ดีด้วยนะครับยิงได้แบบเฉียบคมตามธรรมชาติของเขานะครับก็หวังว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับแล้วก็3เนี่ยนะครับนัดนี้แมนยูเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่จ่อที่จะโดนนะก็อย่างที่ผมบอกไปไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นครับเวสต์แฮมมีโอกาสลุ้นประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าแมนยูก็รอดไปได้ถ้าเกิดเวสต์แฮมคมกว่านี้เราก็น่าจะโดนหลายประตูเหมือนกันนะครับด้านนี้เราก็ยังมีปัญหานะครับไม่ใช่ว่าเราชนะได้แล้วก็ แบบสบายๆไม่ใช่ครับ เรามีปัญหาเยอะมากในช่วงครึ่งแรกถูกไหมครับไทม์ไลน์ก็ชัดเจนอยู่นะครับแล้วก็ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็4ครับในที่สุดป็อกบานะครับก็ทำประตูได้ครับก็หวังว่าจะมีการเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นการทำประตูที่สุดสวยแล้วก็ช่วยให้ทีม comeback กลับมาได้ด้วยนะครับแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือดีน เฮนเดอร์สันครับได้โอกาสประเดิมเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วกันนะครับสำหรับดีโน่นะเพราะ ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมสำหรับดีโน่ออกมานะครับก็ขอส่งลงเล่นหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการพัก DKR ไปในตัวด้วยนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็ประเด็นที่6ครับก็คือการส่งตัวสำรองลงมาเล่นแล้วก็ถือว่าเป็นการแก้เกมแล้วกันอย่างที่ผมบอกไปนัดนี้โซชาแก้เกมได้เร็วแล้วก็เหมือนกับว่าแก้เกมถูกจุดนะครับพอแก้เกมถูกจุดได้เร็วปุ๊บนะครับทำอะไรรวดเร็วกว่าเดิมเนี่ยมันก็ทำให้มีผลดีแตกต่างจากเกมก่อนที่มีการแก้เกมช้าบ้างนะครับนาทีที่ 70-80 อะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งมันช้าไปแล้วแต่ว่าเกมวันนี้ก็ พอเริ่มครึ่งหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแบบรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็มันเกิดประตูกันเกิดขึ้นจากพวกตัวสำรองนะครับที่ทำได้ดีในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่7ครับก็คือเรื่องของแฟนบอลครับกลับมาชมเกมในสนามได้แล้วนะครับก็บางส่วนเท่านั้นนะประมาณสัก 3% ได้จากทั้งหมดนะครับประมาณ 60,000 กว่าที่นั่งเนี่ยแต่ว่าเข้ามาประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ 2,000 ที่นั่งเท่านั้นครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันแหละนะครับที่เราจะได้เห็นแฟนบอลกลับมาแบบเรื่อยๆตามมาตรการแล้วก็ประเด็นที่8ครับก็คือ ผลงานเกมเยือนของแมนยูยังทำได้ดีแบบต่อเนื่องครับก็แทบจะ 100% ไปเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่เราบอกกันไปครับผลงานนอกบ้านดีแต่ว่าในบ้านมันต้องดีด้วยนะครับในบ้านเราเนี่ยโอ้โหผลงานแบบเข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับก็คือโดนยำมาตลอดนะครับหรือว่าแบบไม่ดีแล้วกันสำหรับผลงานในบ้านนะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับนอกบ้านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะโอเคนี่คือ8ประเด็นหลังเกมแล้วก็ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจอื่นกันหน่อยนะครับหลังเกมก็จบกันไปประมาณนี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของข่าวสารอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของโทมัสทูเคิลนะครับมีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับผู้จัดการทีมของทางเปแอสเช รายงานล่าสุดจากสปอร์ตบิลนะครับรายงานกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยแสดงความสนใจอยากได้ตัวโทมัสทูเคิลมาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ ต่อจากโอเลกุนนาโซชานะครับถ้าเกิดมีการแยกทางกันจริงๆนะครับก็เป็น รายงานจากสปอร์ตบิลซึ่งเป็นสื่อดังของเยอรมันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีพอร์ตด้วยนะครับพอร์ตที่เป็นตัวเต็งแล้วก็ยังมีซีดานด้วยนะครับที่แมนยูให้ความสนใจอยู่นะครับถ้าเกิดโอเล่ไปไม่รอด แถมทั้งในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับมีรายงานจาก The Independent นะครับลองคำนวณว่าในช่วง19 จนถึง 30 ธันวาคมนี้นะครับแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะมีเวลาพักเฉลี่ยทีมละกี่วันเพราะว่าวันที่ 30 ธันวาคมถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันใน ปีนี้แหละนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ2ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็คือยูไนเต็ดแล้วก็ซิตี้เนี่ยแล้วก็รวมทั้งเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่มีเวลาพักเฉลี่ยน้อยที่สุด รองมาจากอาร์เซนอล ท็อตแนมสเปอร์ที่มีเวลาพักเฉลี่ย 2.3 วัน ส่วนหนึ่งที่ทำให้แมนยู ซิตี้ เอเวอร์ตัน อาร์เซนอล สเปอร์ มีเวลาพักน้อยเนี่ยเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยยังมีคิวเตะนะครับยังมีคิวต้องลงทำการแข่งขันในศึกคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศในระหว่างวันที่ 22 จนถึง 23 ธันวาคมนี้ฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยส่วนทาง Liverpool เนี่ยเป็นทีมที่จะมีเวลาพักมากที่สุดในช่วงปลายปีครับร่วมกับฟูแล่มเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยจะได้พักโดยเฉลี่ยเนี่ยทีมละ 4.5 วันนะครับทำนองนั้นนี่คือการวิเคราะห์จาก The Independent นะครับก็เอามาให้รับฟังกันนะฮะ แล้วก็มาปิดท้ายกันครับในเรื่องราวของฟากุนโด เปเยสตรีครับก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับลงเล่นให้กับชุดไม่เกิน 23 ปีแล้วก็กดประตูแรกได้แล้วนะครับไปหาชมคลิปกันได้แล้วก็ไปดูไฮไลท์ใน Twitter ของทางสโมสรกันได้มีให้รับชมเหมือนกัน นะครับก็โอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ